วันนี้มา ดูพื้นที่แปลงเกษตรนะครับ วางแผนในการ ติดตั้งโซลาร์เซลล์นะครับมาดูพื้นที่ ที่บ้านสวนบ้านไร่บ้านนาของ
ว่าเจาะให้ไม่บ่
ช่างเอกครับเนี่ย ดูพื้นที่ครับ วางแผนตั้งโซลาร์เซลล์
เครื่องปั่นไปเลย
โดย ช่างผู้เชี่ยวชาญนะครับโดยตรงวันนี้ ตอนนี้วางระบบไว้เรียบร้อยครับวางระบบไว้เรียบร้อยแล้ว เดิมทีก็จะใช้เครื่อง ครับ ตอนนี้จะวางแผนการใช้โซลาร์เซลล์ มากำหนดพื้นที่
เฮ็ดกระคักอยู่ของอยู่จังที่ประจำ ปลูกทิ้งไว้เนาะ อ๋อพระเราเลิกอยู่ได้ล่ะ
โอ้นี่ดู น้ำนี่เคยแห้งบ่นี่ ดูเท่าไหร่ก็ไม่แห้งบ่
บ่
เฮ้ย
บ่ได้บ่ได้ดูดบ่
ปลาเยอะมากวะ
อืม
โอ้โห
บ่ต้องห่วงแม่
ปลาเยอะมากปลาเยอะมาก ในขณะแค่เดินผ่านมานะเนี่ยปลาเยอะมาก
บ่ได้เอาปลาเมื่อลาบกินตะแลงกันนะเฮ้ยเงินยายพร
เออ
เราบอกอยู่ดิ
อืมได้ไปกินข้าวเงินยายพรเนี่ย
ปลาอะไรดิ
เอาลง เอาหาเอาตัวมัน มันก็ได้เหี้ย
อือหือต้นไม้แดงเนี่ย
สิบปี
สิบปี โอ้แสดงว่าเพิ่งปลูกนี่สิบปีเนาะ
มันเคยเต็มอยู่บ่น้ำในหน้าฝุ่นฮะ โอ้โห
มาดูพื้นที่เกษตรครับตอนนี้จับปลาปลาเยอะมาก
แท้จริงเขาทำทำมาหากินเขาไม่ต้องใช้พื้นที่เยอะนะเดี๋ยวนี้ แค่ดูแลมันอย่างดีก็ได้
แปดไร่แปดไร่นี่ก็ระดับน้ำแบบมันอยู่ประมาณสองชั่วโมง
อืมเนี่ยต้องผ่านประสบการณ์ตรง
เห็ดลายแล้วมัน
ตอนนี้ก็ดู
มันหนี
เฮ้ยนี่ปลาซิวนี่ว่ะ
ปลาซิวกุ้ง
ปลาซิวธรรมชาติบ่
ย่อเด้
อ๋อเฮ้ยดึงดึงไปนั่นเลย ดึงไปมันติด
นี่ดูวิธีการจับปลาแบบบ้านๆด้วยครับ
ติดบ่
วิธีการจับปลาแบบบ้านๆครับ
ดำดำ
เป็นย่อเด้คือสิค่ะ
ตายตายตาย
โอ้
มันตกใจ
มันตกใจมัน
เออ
ขึ้นเรือไป
หลาย
แค่นี้มันก็ติดแล้วนะ อ่าเห็นไหม แค่นี้มันก็ติดแล้ว
นั่นคุณ
เออ
ปล่อยไหลอยู่ครับ เออหลายเถอะ มัน บกค่อยมัน
นี่วิธีการจับปลา ที่แปลกประหลาดมาก คือไม่ต้องลากไม่ต้องอะไรทั้งนั้นแค่จับอยู่คนละฝั่งนะครับแล้วปลามันก็เข้ามาติดเองนี่นะ
อยู่เฉยดิ
แล้วคอยดูนะครับสักพักหนึ่ง
จักบ่มี
นู่น
เก็บซื้อมาเลย
โอ้เฮาบ่ได้เอาไปสั่งมาใส่บ่หรือเอาไปใส่ไปเก็บพูนเลย
เป็นมาใส่ถุงนี้นะ
ไปเก็บเฮือนเลยเหรอ
ไหมทุกระยะหนึ่งเมตรมีปลา
ต้มให้ยายพรกินแต่ปลานิ่มตัวนั้น
โอ้พอดีพอดี
อืมผักแค่ว่า
บัดยามมันขึ้นมากินหัวอาหารมัน
อืม
เต็ม
โอ้ เพอเพอถ้าเราไปใส่บ่ได้เสียเงินเลยบ่เนี่ย
นอน
บ่แม่นหมายถึงบ่ได้เสียเงินซื้อข้าวกับข้าวนะ
บ่
มีแต่เงินเข้าไม่มีเงินออก
เออ เออ
มี
ปล่อยมันไปอะปลานั้นน่ะแด้ปลาทองปล่อยมันไปเฮ้ย
รถลายเพิ่งลายที่เกิน
เฮ้ยมันปล่อยในใดอันนี้
นะ
ถูกม่วงแล้ว
ถูกโง่เลยต้องไปสร้างอยู่ถูก
อย่ามาให้งัว ตัวมันขัด
โอ้หลายพัดกี่สุ่มกี่คุมรถเอ้ยสิ
เอออยากได้เอาได้ไหม
ได้บ่จัก
กี่สุ่มกี่คุม
มีอีกสระหนึ่งอยู่พุ่นแล้วก็สระหนึ่งอยู่ใต้อีกพุ่น
น่า
สระสระ
อ่ามาเยี่ยมสวนมาเยี่ยมสวน มาเยี่ยมสวน
หมูหันหมูหัน เอาเออ
อืม